โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ คลิป <laughs> คอนเทนต์อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมปิดรูปก่อน เปิดรูปมาปิดมองไม่เห็นตัวละครเลยนะฮะ โอเค น่าจะต้องปรับเสียงเล็กน้อยฮะ มันมูดซาวทิ้งไปเลยอะ โอเควันนี้ผมจะพูดถึงเซตฟรีอีกเซตหนึ่งก็คือ Booster Shadow นะฮะ Booster Shadow ดูในส่วนของถุงมืออย่างเดียวเลย เป็น Booster Shadow อาชีพของ Archbishop นะครับ คุณสมบัติก็บวก Attack 10 บวก Magic Attack 10 ใส่ครบเซตเจาะเกราะ 70% แล้วก็เพิ่ม อโดรมัส 15% นะครับ แล้วก็ลด cooldown ของอโดรมัสอีก 1 วินาที ถ้าเราใส่คู่กับ ส่วน costume นะครับ ก็ ครบเซตก็จะลด cooldown ของอโดรมัสอีก 1 วินาทีเป็น 2 วินาที ทำให้เราสามารถไล่ ติด cooldown แค่ 0.5 วินาทีเท่านั้น จะได้รัว skill ได้นะฮะ แล้วก็เป็นของที่แถมฟรีแจกทุกตัวละครที่เรียบร้อยนะฮะ ไปคุยกับ NPC เอานะครับ เฉพาะในกิจกรรมนี้เท่านั้นนะฮะ โอเค แล้วที่เหลือก็จะเป็นเซตฟรีกันหมดเลย อย่างเช่นถุงมือใช่ไหมครับ ตัวถุงมือเองเนี่ย ผมก็ตอนนี้ถือเป็น ถุงมือใหญ่นะฮะ ข้างหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมใช้ของไม่ฟรีคราวที่แล้วใส่ถุงมือเจาะเวทไง เขาบอกว่าเฮ้ยใส่ถุงมือเจาะเวทได้โกงอ่ะโอเค ใส่ถุงมือใหญ่ก็ได้ ถุงมือใหญ่ใส่การ์ดมาหัวขาดนะฮะ โอเค มอนมันมาแล้วนะครับ ยิงก่อน เดี๋ยวเราจะตายซะก่อน โอเค กดปั๊บนะฮะ ก็รวดเร็ว แต่ช้าไปประมาณ 10% นะฮะ ถ้าเทียบกับตัว Shadow Temporal Shadow อันนั้นลดไล่เยอะกว่ามากเลยนะ นี่ไม่เป็นไรครับจูเด็กเอา ช้าหน่อย ความแรงก็ถือว่าสามารถวันฮิตบอลในแถวนี้ได้เลย แต่ผมแนะนำว่า ลงทุนสัก 3M ตอนก่อนหน้านั้นนะ แต่ตอนนี้น่าจะประมาณ 8-9M อ่ะ ซื้อการ์ด March Acluse นะครับ หนอน ลงทุนเลย ทีเดียวจบ แล้วก็ของก็ติดตัวตัวละครนี้ไปเลย เวลาจะเอาไปซับหรือเอาไปบัฟอีกตัวหนึ่งเนี่ย เอาไป ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเก็บเวลเองได้ด้วยนะฮะ ใส่สมุดที่แถมมาก็ได้นะฮะ ก็คุ้มค่าฮะ อัพอิน 120 ดู M Attack ใส่แค่ 2 ชิ้นเนี่ย M Attack ทะลุขึ้นมาใน 548 เยอะมากเลยนะ เราไล่เร็วมาก แล้วเรามีลดฟิกแคสอีก 1 วินาทีนะ อ่ะ มันใช้ skill แล้ว แผนที่นี้ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ เพราะว่ามอนมันดุ มันไม่ค่อยปราณีเราเท่าไหร่ นี่ แต่ที่ผมเสียดายก็คือมันไม่เพิ่ม double life ไง ถ้าเป็นของเกาหลีตัวที่เป็น booster ตัวจริงจะเพิ่ม double life 15% ทำให้เราเก็บเลเวลง่ายขึ้นมากๆเลย บัญชีเพียบเลย ที่เหลือเราก็จูเดกเอาฮะ ตีไม่ได้ครับไม่โดน มันเป็นธาตุวิญญาณ โอเค มอนมาแล้ว เราก็สามารถทุบมอนได้ด้วยนะฮะ ตัวไหนที่ไม่ต้องใช้อโดเพื่อเราจะประหยัดบูเจมไม่ทำอย่างอื่นนะฮะ เอาไว้ฆ่ามอนที่มันเก่งๆดีกว่า เนี่ย ตัวของถุงมือใยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง มันมี skill ที่ผมไม่ชอบอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือ skill คีมิคอนฟิวฮาร์ด ใช้โดนศัตรูเฉยๆนี่ไม่เท่าไหร่ ใช้โดนตัวเองแล้วติด delay ด้วย ติด delay กด skill ไม่ได้ครับ heal ไม่ได้ครับ ต้องกด rest กดยาว heal ตัวเองไม่ได้ ACD cooldown มันนาน แล้วมันไม่ได้ cooldown แบบที่ว่าขึ้นในจอนะ มันค้างอยู่อย่างนั้นนะกดอะไรไม่ได้ ไม่รู้เป็น bug หรือเปล่า เป็น skill ที่ผมถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะ ปัญหาเยอะมาก เดี๋ยวยิงบัญชีครบแล้วเดี๋ยวค่อย ไปชั้น2 แล้วก็แวะไปชั้น3นะ อันนี้เป็นเดินป้าย120ฮะ โอ้โห มันตีแรงมากเลย เพลงหายไปไหนเนี่ย เหมือนบั๊กอะ บั๊กเพลงหาย แล้วก็ไม่มีอะไรฮะ ทุบบ้างอะไรบ้าง จริงๆเลเวลนี้คนอื่นเขาบอกว่าไปลงดันแมวได้แล้ว แต่อันนี้ผมมาเดินป้ายนะครับ เอา job นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปลงดันแมวละ ตรงนั้นแมวก็2ฮิตอยู่ดีอ่ะ เนี่ย skill คิมิเนี่ย ถ้ามันติด curse เฉยๆผมไม่กลัวครับมีบางทีตัวเองติด stun อะไม่ใช่ curse ติด stun ตัวผู้ใช้เนี่ยติด stun ทำมาทำไมก็ไม่รู้ ตัวเองติด status แล้วก็โดนมอนตีตายนะ งงๆ โอเคดูเปิดไลท์ก่อนนะเร็วสิ จริงๆถ้าเป็นสายผสมอัพแค่5ก็ได้ครับ นี่ก็ทำให้ดู โอ้โห ตกนิดนึง ไม่เป็นไร นี่ถ้าเกิด ไม่กด แอสซัมไว้นะผมว่ามีร่วง Dark Strike แรงมากเลย เหลือ4ตัวนะอุ้ยเยอะมากเลย โอเคปัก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  นี่ ต้องคอยแอสซัมตัวเองไปเรื่อยๆนะ มัน one hit เราได้เลยนะเนี่ย เพราะเลือดเราน้อยฮะเราไม่ค่อยมีวิท บัญชีครบแล้วเดี๋ยวไปชั้น2นะ ไปชั้น2หาสถานที่ที่เหมาะๆก่อนโอเคจะถึงละ เพลงหายอีกแล้ว เสียงจะดังๆหน่อยนะ เอาไงดี เดี๋ยวลองรีเสียงของเดสก์ท็อปดูนะ โอเคเสียงผมน่าจะดังกว่าหน่อยนึงนะ อันนี้ต้องรีบยิงฮะไม่งั้นเราก็โดน one hit ได้ง่ายๆเลยนะบัญชีเนี่ยโดนมาหลายทีแล้ว แต่ถ้าเล่นอโดไปด้วยแล้วก็ทุบไปด้วยมันก็จะประมาณนี้ฮะเพราะว่า ทำให้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะครับ ไม่ต้องให้กังวลอะไรมากเลย เรียบร้อย มันกระจอกกระจอกแล้วก็ไม่ต้องอโดฮะเปลือง อันนี้ใช้จูเด็กก็ได้แต่จะรำคาญนิดนึงมันไม่ one hit ไง แต่อโดนี่คือจบเลย one hit เนี่ยเร็วไหม เนี่ยติดถ้าจะร้องไห้จริงๆนะ <laughs> จะร้องไห้อะคนเล่นอะ โอเค <laughs> ผมว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่า คือมันติด delay ปุ๊บผมนอนเลยนะ เพราะมันจะใช้ skill ไม่ได้ประมาณ 3-5 วิอะ heal ไม่ได้ teleport ไม่ได้ต้องวิ่งอย่างเดียว อันตรายมากเลยครับ โอเค เตรียมไปชั้น2กันได้ แล้วก็มาเก็บอย่างนี้ได้ฮะ ใครจะเอาไปก็เอาไปฮะ ผมรำคาญในตัวลูกไฟมาก เนี่ยยังไม่มีอโดหมู่นะเนี่ย โอ้เสียดายมีคนมาแย่งมอนเราด้วย อันนี้เล่นให้ดูเลยฮะว่า ถ้าเจาะเวท 100% มันจะเข้าประมาณ100,000นี่แหละ ของฟรีนะ23 ตัวแป๊บเดียวเอง อันนี้มาเก็บค่าบูเจมนะไม่ไหว แพง ระวังมันโซนิกโบ โอเค มันก็จะชิวๆประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เราเทสให้ดูว่ามันเล่นแล้วมันอยู่ประมาณไหนนะฮะ แผนที่นี้เนี่ยเผลอไม่ได้นะ ตาย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ คลิปนี้ก็จะเอาแค่ประมาณนี้แหละฮะ สั้นๆ ไม่ยาวมาก หรือว่าเนี่ยเซตเขาแจกเนี่ย ถ้าเกิดใส่ของ โอเค ถ้ามีของดีๆมันก็แรงนะฮะ แต่ถ้าเกิดของก็ธรรมดาก็พออยู่ได้ครับ เนี่ยผมไม่ได้ใส่หมวกแกะนะ ถ้าใส่หมวกแกะก็จะโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ